สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ขอพระเจ้าอวยพร ทุกท่านวันนี้ ขอพระคัมภีร์ที่อยากให้อ่านวันนี้ <coughs> อยู่ที่หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้า ที่ได้อ่านว่าจังซี่นะครับแต่ถ้า เรา ยอม สารภาพความบาปของเรา พระเจ้าผู้รักษาคำสัญญา และทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอ จะยกโทษบาปให้กับเรา และจะล้างเราให้สะอาดจากความผิดทุกอย่างด้วย <coughs> ขอบคุณพระเจ้าที่ มีคำสัญญาจากพระเจ้าว่าพระเจ้าจะยกโทษบาปของเรานะครับและล้างเราให้สะอาดทุกอย่างนะครับในสายตาของพระเจ้า เมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้วและเริ่มไปกับพระเยซูรู้พระเยซูก็ได้ไถ่บาปเรา บนไม้กางเขนแล้ว บางทีเรา อืมอาจจะรู้สึก ท้อใจกับตนเองนะ เพราะว่า ดูเหมือน เรา ยังทำบาปอยู่เนาะ แต่จริงที่จะไปถึงมาตรฐานของพระเจ้าก็ยากนะเพราะว่ามาตรฐานของพระเจ้าคือ ต้องเป็นสมบูรณ์แบบในความรักตลอดเวลา <coughs> และถ้าเราจะพูดความจริงกับตัวเองเนาะทุกวันทุกวัน เราคงจะ รู้เราล้มเหลวเนาะทุกวันในบางสิ่งบางอย่างนะครับ ไม่ต้องท้อใจนะครับ <laughs> แล้วก็ แท้จริงก็ดีเนาะถ้าเราอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นเหมือนกับว่า แสงสว่างของพระเจ้าจะอยู่ในตัวเรามากขึ้นแล้วเราจะเริ่มสังเกตบาปของเรามากขึ้นเมื่อก่อนเราทำเรื่อยๆและไม่ได้คิดไม่ได้สังเกตไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าเป็นผิดเนาะ แต่ที่ล่างเมื่อเราไปอยู่กับพระเยซูเราจะเริ่มสังเกต โอ้ แม้กระทั่งเป็น คำพูดของเราอาจจะเมื่อก่อนก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รักษาความพูดเลยแต่ตอนนี้ ทุกคำเนาะเราอยากให้เป็น คำที่เต็มไปด้วยความรักเนาะ แล้ว แม้กระทั่งการจินตนาการของเราหรือการคิดของเรา เราอยากอยู่ในทางของพระเจ้าตลอดเวลาแต่ โอ้ยากนะที่จะควบคุมความคิดของเราเสมอและบางครั้งเราจะท้อใจเพราะว่า ล้มเหลวอีก แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าของเราเต็มไปด้วยพระเมตตานะครับ และพร้อมเสมอที่จะให้อภัย แต่สิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำเนาะคือสารภาพต่อพระเจ้า เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้เตือนจิตของเราและบอกเราและเรารู้จากพระเจ้าว่าเราได้ทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง เราไม่ต้องหนีจากพระเจ้านะครับ และไม่ต้องคิดว่าพระเจ้าก็โกรธกับเราและเนาะแต่ให้เรารู้พระเจ้าของเราก็ก็เป็นพ่อในสวรรค์ที่รักเราอยู่ และให้เรารีบมาหาพระเจ้าและสารภาพบาปของเรา และก็พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะทรงสัตย์ซื่อนะเป็นพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าผู้รักษาคำสัญญานะพระเจ้าเป็นพระเป็นพระเจ้าที่รักษาคำสัญญาและพระเจ้าสัญญาว่าจะให้อภัยนะครับ ฉะนั้นเราจะมีความมั่นใจได้ พระเจ้าก็ได้ให้อภัยเราเรื่อยๆเนาะเมื่อเรามาเปิดใจต่อพระเจ้าและสารภาพ บางทีเราทำบาปและไม่รู้เป็นบาปเนาะในช่วงที่เราช่วงเวลาที่เราทำเนาะแต่ทีหลังโอ้เราเริ่มสำนึกผิดนะครับขอบคุณพระเจ้าเนาะที่พระเจ้าก็ยังรักเราอยู่เสมอนะครับ และพร้อมที่จะให้อภัย ฉะนั้นให้เราไม่ลืมที่จะสารภาพบาปของเราต่อพระเจ้านะครับ แล้วเมื่อสารภาพแล้วให้มีความมั่นใจให้เราเชื่อว่าพระเจ้าได้ให้อภัย และพระเจ้าจะให้อภัยเรื่อยๆ เพราะว่าพระองค์ก็รักเราอยู่ ขอให้พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านโอ้พระองค์เจ้าก็ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเมตตาลูกโอ้พระองค์เจ้าข้าทุกคนและขอให้พระองค์ทรงให้อภัยเราให้พระเจ้าทรงเมตตาเราทุกคนโอ้พระองค์เจ้าข้าโดยพระคุณของพระเจ้า ขอให้พระองค์ทรงช่วยเราทุกคนอยู่ใกล้ชิดกับพระเยซูอยู่ชิดอยู่ใกล้ชิดกับพระบิดา อยู่ใกล้ชิดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดวันนี้และก็ตลอดไป ขอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนสวัสดีครับ